สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนิดจะสอนเด็กๆอ่านสระอากันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ กอ อากา จอ อาจา ดอ อาดา ตอ อาตา บอ อาบา ปอ อาปา คอ อาคา ทอ อาทา พอ อาพา ฟอ อาฟา มอ อามา รอ อารา วอ อา วา ฮอ อาฮา ถอ อาถา ผอ อาผา สอ อาสา หอ อาหา อ่านจบกันแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ สระอาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงเด็กๆอย่าลืมอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูนิดไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ